จังหวัดชลบุรี ชาวบ้านดีใจเจ้าอาวาสนำผักสวนครัวใส่ซาเล้งทำรถพุ่มพวงมาแจกถึงหน้าบ้านและแจกหน้ากุฏิเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง จากกรณี Facebook ชื่อว่าเราทำความดีด้วยหัวใจตอบแทนแผ่นดินได้โพสต์ข้อความว่า วันนี้มีผักสดมาแจกให้กับญาติโยมผู้ที่เดือดร้อนในช่วงเศรษฐกิจฝืดเคืองเพื่อบรรเทาค่าใช้จ่ายในครัวเรือนมารับได้ที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดวรพจน์สังฆาวาส เมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่วัดวรพจน์สังฆาวาส อำเภอปากช่องทีมงานน้องตั้งใจจิตอาสาวิหกเวหาสมาคมพิทักษ์แผ่นดินไทย 3053 เราร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจเพื่อสังคมตอบแทนแผ่นดินเกิดเจริญพรพร้อมกับคลิปภาพวิดีโอที่กำลังขนผักสดและผักสวนครัวขึ้นรถกระบะเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนที่บริเวณรอบๆวัดวรพจน์สังฆาวาส ต่อมาเมื่อเวลา 15:30 น.จึงได้เดินทางไปยังวัดวรพจน์สังฆาวาสหมู่ที่ 5 ตำบล บางนางอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีที่บริเวณหน้ากุฏิพระครูถาวรศรัทธาคุณเจ้าอาวาสวัดวรพจน์สังฆาวาสพร้อมลูกศิษย์วัดที่กำลังแบกแยกชนิดผักใส่ถุงซึ่งเป็นผักสวนครัวที่ชาวบ้านต้องใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวันเช่นมะละกอแตงกวาฟักทองกระเพราหอมผักชีและผักสดอีกหลายชนิดจำนวนมากเพื่อคัดแยกเสร็จแล้วก็จะได้มีการมาตั้งไว้ที่โต๊ะบริเวณหน้ากุฏิเพื่อให้ชาวบ้านนั้นมาเลือกไปประกอบอาหารตามใจชอบนอกจากนี้แล้วยังได้มีรถซาเล้งดัดแปลงเป็นรถพุ่มพวงโดยการแขวนผักไว้เต็มรถโดยลูกศิษย์และพระครูถาวร ศรัทธาคุณได้ขี่รถซาเล้งพร้อมประกาศแจกผักฟรีให้กับชาวบ้านในชุมชนบริเวณรอบๆวัด จากการสอบถามพระครูถาวรศรัทธาคุณเจ้าอาวาสวัดได้เปิดเผยว่าวันนี้พ่อค้าและแม่ค้าในตลาดใหม่ชลบุรีได้นำผักสวนครัวจำนวนมากมามอบให้กับวัดเพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในการลดภาระค่าใช้จ่ายในยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้โดยได้จัดเป็นชุดตั้งโต๊ะไว้ที่หน้ากุฏิและขี่รถ แจกถึงหน้าบ้านในชุมชนรอบๆวัดซึ่งปกติก็จะมีไข่ต้มมาแจกเป็นประจำส่วนผักสวนครัวก็จะมีเดือนละครั้งเพื่อนำมาแจกให้กับชาวบ้านสิ่งชาวบ้านที่ได้รับก็มีความดีใจที่มีผักมาแจกและลดค่าใช้จ่ายได้ในช่วงแบบนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีชาวบ้านก็ชอบและดีใจ
ผักมาแล้วจ้าผักปันสุกจ้าผักปันสุก แล้วจ้า ผักปันสุกจ้า ผักปันสุกจ้า
น่าต้องเปลี่ยนฐานละ
ผักมารับได้เลยจ้าผักจ้า ผักปันสุกผักปันสุก
อะไรพริกไม่มีพริกหมดไปแล้ว
ไป หยิบเลย ผักจะผักจะเชิญเลยจ้า ผักจะผัก ผักสดจ้าผักสดแจกฟรีจ้า
ผักหอม แตงไหม ทำเอาอะไรอ่ะ เอาปูขาวเนี่ยได้ดีว่าเอา คนละนิดคนละหน่อยมาเร็ว
เอาให้จ่ายตังค์หลวงพ่อด้วยนะลูก
แจกดึงมาเอานี่ใครเอาไม่ได้เอา ดึงไป เอาไปเลยลูกเอาไปเลยจากตลาดสดชลบุรี ก็เอามาแจกญาติโยมช่วงนี้เศรษฐกิจมันฝืดเคือง จะได้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
การแจกผักนี่เห็นมีเรื่อยๆเลยครับ
ใช่มีเป็นประจำก็ เดือนสองเดือนเนี่ยเราเข้าไปเอามาแจกทีนึงอะไรทีแล้วก็ บางครั้งก็แจกไข่ด้วยไข่ต้มวัดหลวงพ่อโสธรอะไรพวกเนี้ย
ครับแล้ว ชาวบ้านเป็นไงครับความรู้สึกชาวบ้าน
ก็ดีใจชาวบ้านดีใจใช่ชาวบ้านก็ชอบว่ามีโครงการอย่างเงี้ยก็จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระในครัวเรือนได้ ก็ชอบดีใจกัน
News24 แจ็ค ทีวารีเจริญภาพข่าววิราชทิพย์ศรีรายงาน